เป็นที่ทราบกันดีว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อและเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวหลากหลายที่ด้วยกัน และวันนี้รายการผู้ว่าพาเที่ยวมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองสามหมอกซึ่งนับได้ว่าเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่ของเมืองแม่ฮ่องสอนเลยก็ว่าได้ สถานที่นั้นก็คือสะพานซูตองเป้เป็นสะพานไม้ไผ่อยู่ที่สวนธรรมภูสมะบ้านกุงไม้สักตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนี่เอง สำหรับการเดินทางไปเยี่ยมชมสะพานซูตองเป้สวนธรรมภูสมะนั้นคือเดินทางไปตามถนนหลวงหมายเลข 1095 แม่ฮ่องสอนปาย โดยมี2ทางที่จะเข้าสู่สะพานซูตองเป้ ทางที่ 1 เข้าทางแยกบ้านกุงไม้สักเลี้ยวซ้ายไปทางภูโคลนประมาณ 1.5 กิโลเมตรเมื่อถึงทางแยกให้ลอดซุ้มประตูเข้าไปทางขวามือตามถนนในหมู่บ้านโดยสามารถจอดรถไว้ที่วัดกุงไม้สัก หรือว่าทางที่2ก็คือเข้าทางแยกสวนธรรมภูสมะเลี้ยวซ้ายจากปากทางผ่านถนนลูกรังระยะทางประมาณ 400 เมตร
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนและ ท่านผู้ชม ที่ติดตามรายการ ผู้ว่าพาเที่ยว ทาง Tonwan CableTV ผม นายสุรพลพนัสอำพลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอนำ ท่านผู้ชมและประชาชนได้มา เที่ยวสวนธรรมภูสมะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านกวงไม้สัก ตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ และในครั้งนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสวนธรรมภูสมะ พร้อมนมัสการพระประหลัดจิตภัทรอัคคปัญโยประธานสงฆ์ผู้ก่อตั้งสวนธรรมภูสมะแห่งนี้
ก่อนที่จะไปเยี่ยมชมสะพานซูตองเป้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เข้านมัสการพระประหลัดจิตภัทรอัคคปัญโย ประธานสงฆ์ผู้ก่อตั้งสวนธรรมภูสมะ รวมถึงสถานที่พักสงฆ์ทั้งภิกษุสามเณรตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้ปฏิบัติธรรม และสะพานซูตองเป้ ซึ่งเป็นสะพานไม้ไผ่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ผม นายสุรพลพนัสอำพลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ได้ จัดรายการผู้ว่าพาเที่ยว ตอนนี้ผมก็สนใจในสวนภูสมะนะครับก็เลยเดินทางมาเช้านี้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ อยากทราบประวัติของ สวนภูสมะแห่งนี้ว่า พระอาจารย์ได้ ตั้งขึ้นมาอย่างไรครับ
เจริญพรท่านผู้ว่า สวนธรรมภูสมะเนี่ยสร้างเมื่อวันที่ 20 เดือน มีนาคมพุทธศักราช 2551 ซึ่ง ในการก่อสร้างหรือในการ เริ่มต้นอันดับแรกก็เพื่อที่จุดมุ่งหมายที่จะเป็นสถานที่อบรมเยาวชน แล้วก็ได้รับ การบริจาคที่ดิน จากคุณโยมนิรชาบุญญขันธ์ในจำนวน6ไร่ ในอันดับแรก
ครับ
แล้วก็ในปีต่อมา ก็ร่วมกับคณะศรัทธาชาวบ้าน แล้วก็สาธุชนทั่วไป
ครับ
รวบรวมจตุปัจจัยกันซื้อที่ดินเพิ่มขึ้น จนในปัจจุบันนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่24 ไร่
ครับ
แล้วก็ ในการก่อสร้างในการก่อตั้งขึ้นในจุดประสงค์หลักอย่างที่ว่าแล้วก็คือการอบรมเยาวชน ในสวนธรรมภูสมะเองก็จะมีการอบรมเยาวชนอยู่เป็นปกติเป็นประจำ โดย เด็กๆที่เข้าร่วมอบรมก็จะเป็นเด็กๆชาวบ้านนักเรียนแถวๆตำบล ปางหมูตำบลห้วยผาตำบลหมอกจำแป ซึ่งใน3ตำบลนี้ ก็จะมีเด็กๆนักเรียนส่งเข้าร่วมอบรมอยู่เป็นประจำ แล้วก็มีการจัดอบรมเยาวชน บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
ครับ
ซึ่งเราได้จัดมาเป็นปีที่7แล้ว ซึ่ง นับตั้งแต่ ครั้งนี้ครั้งวันที่23เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เป็นครั้งที่7
ครับพระอาจารย์ครับแล้ว คำว่าภูสมะนี่ความหมายอย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
ภูสมะมาจากคำว่าภูเขา ภูเขาก็คือในสภาพพื้นที่ของเราเป็นภูเขาอยู่ เล็กๆเป็นม่อนดอยเล็กๆก็สมะคำว่าสมะมาจากคำว่าสม่ำเสมอเหมาะสมสมควรสมถะเหล่านี้ซึ่งเป็นภาษาบาลี
ครับ ภาษาบาลีครับ
ก็คือเป็นภูสมะก็ภูเขาที่มีความ เหมาะสมมีความสมถะ มีความสม่ำเสมอ
ครับ นอกจากนั้นแล้วนักท่องเที่ยวที่ ผมได้ ติดตามดูแล้วเขาบอกว่าที่นี่มีสะพาน ซูตองเป้นะครับ ซึ่ง
เจริญพร
มีความเป็นมาอย่างไรและความหมายอย่างไรครับอันนี้แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็พูดถึงเรื่องนี้ครับขอ ความกระจ่างจากพระอาจารย์ด้วยครับ
สะพานสุตองเป้เนี่ย เมื่อก่อน ในก่อนที่อาตมาจะสร้างสะพานพร้อมกับชาวบ้านพระเณรสร้างสะพานเนี่ย ทางสวนธรรมภูสมะเนี่ยมีพระภิกษุสามเณรอยู่เพิ่มมากขึ้นเยอะขึ้นซึ่งการออกรับบิณฑบาต พระภิกษุสามเณรเราก็เดินข้ามทุ่งนา แล้วก็ น้ำแม่สงา ซึ่งน้ำแม่สงาเนี่ย จะเป็น ในฤดูน้ำหลากเนี่ย จะขึ้นมาเต็ม
ครับ
แล้วก็ สะพานที่จะข้ามไปสู่แม่น้ำก็จะมีเพียงเป็นสะพานไม้ไผ่เล็กๆ 4-5 ลำไม้ไผ่ข้ามไปเพื่อที่จะไปสู่ ทุ่งนาของชาวบ้านแล้วก็เดินข้ามทุ่งนาไปเข้าหมู่บ้าน นี่ในกรณีเวลา ฤดูฝน เนี่ยพระเณรของเราก็เดินลำบาก
ครับ
พอเดินลำบาก อาจจะในฤดูน้ำหลากน้ำป่ามาก็จะหลาก อาทิตย์หนึ่ง ก็จะไปไม่ได้ ถ้าหลากก็หลากประมาณสัก 2-3 วันแต่พื้นที่มันยังไม่แห้ง
อ๋อครับ
ก็ไปได้เดินได้ลำบากพอเดินลำบากก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไง ซึ่ง ในพื้นที่ของเราอยู่เนี่ยถ้าจะเข้าอีกทางด้านถนนในหน้าฝนก็ลำบากเหมือนกัน
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจว่าชวนชาวบ้าน ว่าเราจะทำ สร้างสะพานดีไหม
ครับ
ซึ่งในขณะนั้นตอนนั้นตอนที่คิดเนี่ย พื้นที่ตรงนี้อาตมาก็ยังไม่ ได้ซื้อ ยังเป็นของชาวบ้านอยู่
ครับ
ซึ่งก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้ เรามีพื้นที่ที่พอที่จะก่อสร้าง สะพานได้ ก็เลย ด้วยความคิดอย่างนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดคิดต่อไปว่าถ้าเกิดว่า มีสะพานแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้ ญาติโยม ดึงญาติโยมเข้ามาวัดให้ได้
ครับ
ก็เลยคิดต่อไปว่าเราต้องมีพระด้วยมีพระประธานด้วย ที่ อยู่ในวัดของเราด้วยก็เลย ตัดสินใจ อธิษฐานนี้ว่าจะซื้อที่ แปลงนี้ แล้วก็ จะ หล่อพระ แล้วก็จะสร้างสะพาน ในช่วงนั้นก็ ตกลงกับเจ้าของที่ซึ่งแต่เดิมเขาก็ไม่ขาย ก็ตกลงคุยจน อธิษฐานพาพระเณรสวดมนต์เสร็จก็อธิษฐานบอกว่าจะเอา ซื้อที่ผืนนี้ คำว่าซื้อเองทางวัดก็ไม่มีปัจจัยพอแต่ว่า
ครับ
ก็อยากจะได้แต่ไม่มีปัจจัยพอก็คิดว่าจะทำยังไงให้มันได้ ก็อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยก็คุยกับเจ้าของที่เขา ก็ตกลงขาย แล้วก็เขาก็ตกลงว่า จะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ทางวัด ก็เลย คำอธิษฐานก็สำเร็จไปหนึ่ง
เราแสดงคำอธิษฐานสำเร็จนะฮะ
อธิษฐานสำเร็จ
แล้ว เป็นที่มาอย่างไรครับ
แล้วก็ หล่อพระในช่วงนั้นท่านผู้ว่า กำธร ถาวรสถิต
ครับ
เป็นผู้ว่าราชการอยู่ก็ กำหนดการของเราหล่อพระหล่อพระเจ้านี่คือเจ้าพระลาสุตองเป้ก็คือ คำอธิษฐานในการซื้อที่สำเร็จไปหนึ่งละ แล้วจะหล่อพระ ก็คิดว่าน่า จะสำเร็จ ก็เลย หล่อพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาพอหล่อใช้ทองเหลืองโลหะทองเหลืองหล่อนะบริเวณนี้ที่นี่ พอหล่อเสร็จเรียบร้อย หล่อพระก็สำเร็จก็เลยใส่ชื่อพระว่าสุตองเป้ เจ้าพลานี่เป็นภาษา ภาษาไทยใหญ่เรียกพระพุทธเจ้าว่าเจ้าพลา
เรียกว่าพระ
เจ้าพลา
พาราเจ้าพารา
เจริญพร
ครับ
เจ้าพลาก็เลยใส่ชื่อว่าใส่พระนามท่านว่าสุตองเป้ก็คือเจ้าพลาสุตองเป้หรือเป็นภาษาเป็นชื่อของท่านอีกชื่อหนึ่งเป็นภาษาไทยว่าพระพุทธ อธิษฐานมหาจักรพรรดิ อธิษฐาน
พระพุทธอธิษฐานมหาจักรพรรดิครับ
เจริญพร อธิษฐานนี่ก็คือคำว่าสุตอง มหาจักรพรรดิเป็นทรงเครื่อง
อืม
นั้นพอหลังจากหล่อพระเสร็จ ในวันที่20 เมษายน พุทธศักราช 2555 อาตมาก็พร้อมกับ
ครับ
คณะศรัทธาพระภิกษุสามเณรชาวบ้าน ไปขอ เจ้าของที่นา ว่าเจ้าของที่นาฝั่งนู้น ก็จะขอทำสร้างสะพาน ซึ่งเจ้าของที่นาเองก็ทั้งที่ไม่เคยเห็นกันเลยไม่เคยใส่บาตรกันเลย ว่าอย่างนั้นเถอะก็ อนุญาต ได้ด้วยความง่ายดาย ว่าท่านจะทำยังไงท่านจะเอาเท่าไหร่ท่านจะ ทำวิธีไหนนิมนต์จัดการตามสบายเลยแล้วเป็นเจ้าของที่นาที่เดียวด้วยคนเดียวด้วยที่เป็นที่
อ๋อครับ ครับ
ก็เลยเริ่มสร้าง ด้วยกันมา พอหลังจากได้แล้ว ก็พระภิกษุสามเณรวันที่20 เมษายนนี่ก็เริ่มขุดหลุม มีพระภิกษุสามเณร ตอนนั้นก็เณรภาคฤดูร้อนกำลัง เสร็จใหม่ๆพอดีเด็กๆที่ยังไม่ลาสิกขาก็ยังมีอยู่ ก็เป็นสามเณรอยู่แล้วก็ มีชาวบ้านเข้ามาช่วยด้วย แล้วก็ เริ่มช่วยกันขุดตั้งแต่ขุดดิน วาง ผังวางแบบซึ่งวางผังนี่ก็ไม่มีวิศวกรก็คือเราคิดว่าชาวบ้าน